มาหัวโตขนาดนี้เนี่ยข้างในเนี่ยอะไรคะอ๋อขี้เลื่อยค่ะ <laughs> วันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันในช่วงของฝังลูกนิมิตนะคะนี่แหละค่ะหัวต้องใหญ่เท่าลูกนิมิตนะคะสรุปไม่ต้องฝังลูกนิมิตค่ะฝังกูเนี่ยแหละค่ะ <laughs> MadamPam คะขอแบบว่าเครื่องสำอางแบบสวยแบบถูกๆอะค่ะแต่ขอสวยๆอะค่ะขอเยอะไปนะคะเอาเป็นว่าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะวันนี้ไปแต่งหน้าไปฝังลูกนิมิตกันนะไปเป็นเจ้าภาพเหรออ๋อเปล่าไปกินข้าวเที่ยงแล้วกลับบ้าน <laughs> ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับเศรษฐกิจช่วงนี้เราก็เน้นของราคาถูกดังนั้นวันนี้เนี่ยเราแต่งหน้าไปไหนคะMadamPam คะยังต้องใส่แมสเนี่ยจะแต่งหน้าทำไมเรื่องของกูกูจะแต่งหน้าถ่ายรูปวันนี้เรามาในหัวข้อแต่งหน้าไปฝังลูกนิมิตด้วยของราคาถูก <laughs> ไปแบบธรรมดาเนี่ยเจ้าอาวาสไม่ตะลึงต้องดูสวยและดูแพงแต่ถามบริจาคเท่าไหร่กล่องละ20 บาทพอ <laughs> ไปดูกันเลยค่ะนี่ชุดไทยผ้าไทยนะเราก็ติดสกอตเทปตาสองชั้นกันก่อนถามว่าช่วงนี้เนี่ยMadamPam คะแต่งหน้าไปวัดฝังลูกนิมิตทำไมล่ะคะถึงอยากจะไปวัดอ๋อจริงๆเป็นคนที่ไม่ถูกกับวัดนะคะเพราะเข้าวัดเนี่ยรู้สึกว่าหนังมันจะเกรียมรู้สึกปวดแสบปวดร้อนแล้วก็รู้สึกทรมานรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนี่แต่ปกติเนี่ยช่วงนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าMadamPam คะแต่งหน้าไปแห่นาคอะค่ะแต่งยังไงอะคะแห่อยู่รอบบ้านแล้วกันแห่รอบรถตุ๊กๆ <laughs> โควิดช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนละค่ะแต่ถามว่าจะไปวัดเนี่ยไปทำไมคะอ๋อพอดีว่าช่วงนี้เนี่ยอดอยากปากแห้งไปหาเจ้าอาวาสเหรออ๋อเปล่าค่ะไปขโมยตู้รับบริจาค <laughs> แต่ก่อนอื่นติดสกอตเทปไปก่อนนะคะ1แพ็ค300 บาทมีทั้งหมด50 คู่ค่ะเห็นไหมผิวสวยหน้าใสขนาดนี้นี่เลยค่ะใช้น้ำตบคีเซคิค่ะบอกไว้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่MadamPam เนี่ยมั่นใจว่าใช้ได้ทุกเพศทุกวัยกระเทยกะหรี่ชะนีแก่ได้หมดนะคะหรือว่าผัวเพื่อนก็ได้นะคะผัวตัวเองก็ใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะแค่เปิดค่ะคีเซคิอัดนี่ทาไปอย่างนี้ ปิดจุกอีกอันนี้ขวดใหม่นะคะขวดเก่าเนี่ยถามหมดแล้วเหรอเปล่าค่ะเพียงใส่ผัวหัวแตกไปแล้ว <laughs> ตบนะคะบำรุงค่ะใครที่มีปัญหาบอกว่าหน้ามันรูขุมขนกว้างนะคะหลวมเนี่ยเอาไม่เกี่ยวค่ะใช้คีเซคีเนี่ยตบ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 ไปนะคะทั่วใบหน้านะคะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็รักษาบำรุงสุขภาพผิวด้วยค่ะอ่ะตบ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 ไปอ่ะ ถามซื้อที่ไหนคะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์สำหรับการสั่งซื้อไว้ให้นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาขายที่หลายๆคลินิกแต่ตอนนี้เนี่ยเขาปิดนะคะก็เลยไม่มีขายก็เลยซื้อออนไลน์กันก็ได้นะคะใน Shopee ก็มีหรือว่าใน Facebook ก็มีขายค่ะตอนนี้เนี่ยจากราคาเนี่ยเกือบพันเหลือแค่399 บาทหรือ300เท่าไหร่ไม่แน่ใจเนี่ยซื้อเลยค่ะMadamPam ซื้อทีเดียว3ขวดเลยจ้ายิ่งตบยิ่งสวยค่ะอกฟูรูฟิตเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว ใครที่มีปัญหาหน้ามันแต่ว่าหน้ามึนแล้วก็หน้าเนี่ยช่วยไม่ได้นะคะ <laughs> เราจะใช้ครีมซองก็ได้นะคะหรืออะไรก็ได้ให้มันหน้าเหนียวๆแล้วก็ปกปิดเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ว่าทาบางๆไปทั่วใบหน้าอันนี้เนี่ยของคาทรีตนะคะลดแล้วก็เหลือ180 บาทซึ่งตอนนี้เนี่ยไปซื้อเป็นในวัตสันนะคะแต่มันก็โอเคมันถูกแล้วก็มันแน่นดีนะคะแพมจะชอบใช้กับแบบว่าผู้ใหญ่ใครที่แบบอยากหน้าสว่างหน้า bright เนี่ยใช้ตัวนี้เลยนะคะเพราะอะไรคะเหลือแต่เบอร์ขาว <laughs> ใช้พับอาจารย์ฟูกนะคะกดกดกดไปให้ทั่วใบหน้าถามว่าทำไมต้องใช้พับของอาจารย์ฟูกคะอ๋ออันอื่นเนี่ยไม่มีปัญญาซื้อนะคะอันนี้เนี่ย150แต่ดีงามพระราม8ท่านผู้ชมดูสิคะนี่ไม่แดกรองพื้นเลยนะคะนี่ ดูเห็นไหมหน้าเนียนโอ้150 บาทชนะเลิศนี่มีพี่ๆนะคะบางคนเนี่ยซื้อเหมาไว้เป็นโหลเลยถามว่าเพราะของดีใช่ไหมอ๋อเปล่าซื้อทีเดียวเยอะๆหารกับเพื่อนซื้อค่าส่ง50 บาทนะคุ้มอยากซื้อก็ซื้อไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องทักมา <laughs> ใช้คอนซีลเลอร์ชนิดน้ำค่ะมักจะมีคำถามแบบเดียวกันค่อนข้างเยอะนะคะว่าMadamPam คะทำไมอะคะทำไมต้องทารองพื้นหนาทำไมจะต้องทาแป้งหนาทำไมต้องแต่งหน้าเข้มคือหนูเป็นคนที่ผิวหน้าดีอยู่แล้วอะค่ะแต่น้องคะน้องอย่าลืมนะคะผิวหน้าดีหนังหน้าดีแต่เงาหน้าค่ะ <laughs> น้องก็ต้องทำใจแบบพี่นะคะก็ต้องใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดนิดนึงหน้าน้องไม่มีปัญหาทาบางๆได้ไหมคะแม่ได้ค่ะเรื่องของมึงค่ะเงาหน้าของมึงถ้าหน้าดีค่ะไม่ต้องแก้อะไรเนี่ยตามนั้นเลยค่ะอ่ะกดกดกดไปนะคะอันนี้เนี่ยคอนซีลเลอร์อันนี้ของนิคาร่านะคะซึ่งเอาตรงๆนะใช้ไปใช้มาเนี่ยนีคาร่ากับแบรนด์นาเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะคะอันละ100 กว่าบาทเองเลิศเห็นไหมเนียนเอากดกดกดนะคะต้องใช้พับอาจารย์ฟูกเท่านั้นนะคะเพราะอะไรคะอันอื่นไม่มีขายค่ะไม่มีค่ะตอนนี้ <laughs> เปลี่ยนพับนะคะกรุณาเปลี่ยนพับค่ะบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยถามว่าทำไม MadamPam คะแต่งหน้าแล้วหน้าเป็นคราบทำไมหน้าเหมือนเดิมเลยคะไม่แต่งหน้าเนี่ยบางทีก็ยังดูดีกว่างั้นก็ไม่ต้องแต่งประหยัดตังค์ได้ไปอีกเยอะ <laughs> ถ้าใครเนี่ยใช้พับฟองน้ำคุณควรใช้พับที่นิ่มๆแบบนี้เหมือนของอาจารย์ฟูกเนี่ยแพมแนะนำเลยนะคะมีรูปกลมกับรูปไข่นะคะถ้าหน้าใหญ่เนี่ยก็ใช้รูปกลมแต่ถ้าเกิดว่าหน้าเล็กโอ้โหแมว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 ตาเอ๋น้องถั่วแปบอยู่นี่ค่ะแล้วตรงนี้ใครคะโอ้ เป๋าตรงอ่ะแยกกันนิดนึงอันนี้พับเปียกอันนี้พับแห้งนะคะอันนี้เนี่ยเหมาะกับการทาแป้งแข็งแป้งฝุ่นหรือแป้งก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่มีปัญญาค่ะ <laughs> ถ้าเอาเปียกๆมาถูกับแป้งแข็งถามว่าอะไรคะน้ำกับแป้งมาผสมกัน กลังไม่รอดนะคะแยกแยะนิดนึงวันนี้เนี่ยเราใช้มิลเล่นะคะ300 กว่าบาทใช้เบอร์02นะคะที่ค่อนข้างขาวค่ะทาไปให้ทั่วใบหน้าตอนแรกเนี่ยมีเบอร์03ด้วยนะคะแต่เจ้าของแบรนด์บอกว่าขายไม่ได้เลยค่ะ <laughs> น้องเขาบอกว่าพี่แพมคะหนูกลัวมากเลยอะค่ะกลัวหนามากเลยอะค่ะแต่ไม่กลัวหน้าเทา <laughs> ทำใจผู้หญิงไทยนะคะกลัวหนาค่ะแต่ไม่กลัวหน้าเทานะคะดังนั้นก็แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมที่ทำมานะคะเพราะอะไรคะอ๋อแต่งหน้าไปฝังลูกนิมิต <laughs> อยากสวยแพงไปฝังลูกนิมิตนะจัดไปแต่หนูแต่งหน้าแพงมากเลยนะคะแต่งหน้าแต่งตัวเนี่ยแพงมากเลยเสื้อตัวนึง 25,000 แต่งหน้าทำผมมา 30,000 แล้วเครื่องประดับอีกไม่ต่ำกว่าแสนแต่พอรวมกันแล้ว ประตูนา ไม่เอาไม่เป็นไรนะคะบางทีเนี่ยใช้เครื่องสำอางถูกๆได้สวยได้นะคะแต่งให้เป็นแล้วกันนะคะเลือกโทนสีเลือกคุณสมบัติว่าใช้ถูกวิธีนะคะอย่ากลัวค่ะที่จะเข้มแต่กลัวที่จะไม่สวยดีกว่านะคะ ใช้พู่กัน6ชิ้น900 บาทค่ะที่ MadamPam ขายนะคะถามว่ามันดีตรงไหนล่ะคะก็ดีตรงที่กูขายเนี่ยราคาอะไรที่ขายเนี่ยจะบอกว่าดีหมดนะคะขนพู่กันเนี่ยคือดีมากแต่แพ็กเกจเนี่ยแค่เฉยๆมันก็เลยถูก <laughs> เอาเป็นว่าเปรียบเทียบกันเอาเองแล้วกันนะคะ6ชิ้นเนี่ย MadamPam แต่งก็สวยค่ะบางคนเนี่ย100ชิ้นเนี่ยหน้ายังเหมือนเดิมเลยนะคะก็ต้องทำใจนิดนึงช่วงนี้เนี่ยคุณวิทย์บอกว่ายอดตกถามว่าเพราะอะไรไม่มีใครดูเพราะว่าอะไร1ออกไป ข้างนอกก็ไม่ได้หาผัวก็ไม่ได้แต่งหน้าล่ะล้างห้องน้ำอยู่บ้านล้างจงล้างจานรดน้ำต้นไม้อย่างนี้ได้ไหมได้สิอยากแต่งก็แต่งโอเคค่ะและต่อจากนั้นค่ะเรามาใช้ซีวนาคัลเลอร์นะคะซึ่งเจ้าของแบรนด์เนี่ยไม่เคยสนับสนุนเลย MadamPam เลยนะคะซึ่งไปเจอเจ้าของแบรนด์มาเนี่ยเจ้าของแบรนด์บอกว่าโอ๊ยช่วยรีวิวให้ด้วยนะ บาทนึงก็ไม่ลด <laughs> บาทนึงไม่ลดให้ฟรีให้ไหมไม่ให้ค่ะแต่บอกว่าไงคะรีวิวให้ด้วยนะคะและที่แบรนด์อื่นเขาจ้างมาเนี่ยโอ้โหของง่ายนะ อย่างกับกล้องกูเนี่ยเขาแจกฟรีแจกตอนช่วงไหนอ๋อช่วงโควิดก็แจกของฟรีอะไรอย่างงี้ อ่ะ <laughs> ปัดไปนะคะ shading หลายคนบอกว่าทำไมต้อง shading คะ ไม่ shading ไม่แต่งหน้าดูได้ไหมดูไม่ได้นะคะผิวหน้าดีมากเลยค่ะแต่เงาหน้าค่ะ มากเลยค่ะดังนั้นมันเลยต้องแต่งนะคะเข้าใจตรงกันนะคะเพราะว่าอะไรคะคือถ้ามึงสวยตั้งแต่กำเนิดนะกูจะไม่ว่านะคะแต่ถ้าเกิดว่า ทุนมาน้อยเหมือนกูเนี่ยแต่งไปเถอะค่ะคุณขาและแม่ๆทั้งหลายนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ส่งของที่เมตตาที่แบบว่านั่งดู MadamPam แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันอย่างเงี้ยนะคะบางคนเนี่ยไม่กล้ากดไลค์อ๋อกลัวผัวรู้ว่าดูอยู่นะคะเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยนั่งแอบดูในห้องน้ำค่ะแล้วผัวเดินมารอบดึกมีปัญหาครอบครัวทันทีเลยถามว่าเพราะอะไรอ๋อผัวคิดว่าคุยกับผู้ชายคนอื่น <laughs> ควรดีใจไหมคะ <laughs> MadamPam คะถ้าเราจะใช้ไฮไลท์เนี่ยควรใช้อะไรให้ดูแบบว่าไม่โป๊ะอะคะจริงๆเนี่ยช่วงนี้เขาฮิตกันแบบโป๊ะๆนะคะสวยๆไม่ได้แดกแปลกๆเนี่ยผู้ชายก็ชอบ <laughs> อันนี้เราใช้แป้งบูเต้110 บาทอะปัดไปนะคะใต้ตรงใต้ตาดูนะคะตาคุณก็จะสว่างนะคะหน้าก็จะได้ไม่มืดฝนนะคะเอาปัดไปนะคะด้วยแปรงไฮไลท์ถ้าแต่งเนี่ยก็ต้องแต่งให้เต็มแล้วบางคนบอกว่า MadamPam คะแต่งแบบว่าเหมือนไม่ได้แต่งได้ไหมคะได้ค่ะแต่มึงจะเสียเวลาแต่งทำไมนะคะแต่งก็แต่งให้รู้ไปเลยสวยก็คือสวยไปเลยนะคะถ้าสวยแล้วหมาเห่าเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จแต่ถ้าหมายังไม่เห่านี่ไปทักหมาก่อนเลยเธอเธออย่างนี้นะคะถ้าหมาเห่ากลับเนี่ยแสดงว่าอะไรคะสวย <laughs> ใส่ให้หน้ามีมิตินะคะคิ้วอะค่ะจะแต่งหน้ายังไงให้สวยนะคะก็แนะนำนะคะหนึ่งค่ะเหลาดินสอนะคะเหลาให้แหลมค่ะบางคนเนี่ยทื่อเป็นสักกระเบือและที่สำคัญค่ะแง่งไม้เนี่ยไส้หายหมดแล้วนะคะเหลือแต่ไม้แล้วก็เขียนคิ้ว น้องคะแม่คะจะเป็นบาดทะยักตายกันอยู่แล้วนะคะกว่าจะสวยเนี่ย รบกวนเหลาดินสอนิดนึงมันน่าจะไม่ยากนะคะก็แนะนำว่าใช้ดินสอเชือกดึงหรือว่าดินสอของพี่ป้อมวินิจก็ได้อันนี้เนี่ย50 บาทบางคนก็บอกว่า20 บาทปั๊บกันอีกแต่เลียบทางด่วนมันบอกกูว่า70 บาทถามว่าเพราะอะไรอ๋อเขียนแล้วไม่เป็นขุยค่ะไม่รุ่ยไม่พังค่ะอ่ะกูก็โง่ซื้อมาอีกถามเหมือนกันไหมเหมือนกันเดี้ยเลยแค่มีสติ๊กเกอร์แปะ <laughs> ดังนั้นนะคะเขียนอย่างนี้ก่อนอ่ะนี่ใช้ดินสอนะคะดินสอเขียนคิ้วนะคะเขียนไปอันนี้เนี่ยของพี่ป้อมวินิจยิ่งใช้ยิ่งดียิ่งชอบนะอันนี้เนี่ย200 กว่าบาทแต่อันนี้เนี่ย50 บาทนะคะแต่โง่ซื้อ70 บาทนะคะบางทีน้องๆแถวบ้านบอกว่าซื้อดินสอแขกเนี่ย MadamPam ซื้ออนละ50 บาทแพงค่ะแถวบ้านซื้อ10 บาทนะคะกูนั่งรถไปแถวบ้านน้องเขาก็บางแคแล้ว ค่าแท็กซี่เท่าไหร่ละมึง <laughs> ซื้อแถวบ้านแล้วกันเราเขียนนะคะเส้นเล็กๆเนี่ยเป็นโครงคิ้วก่อนนะคะนี่คือข้อดีของดินสออันเล็กๆนะล่าสุดก็โดนดราม่าเนี่ยแต่งหน้ากี่รอบกี่รอบก็เหมือนเดิมทุกรอบแต่งหน้าอย่างอื่นไม่เป็นเลยหรือไงน้องคะเอาง่ายๆละกันถ้าหน้าพี่เนี่ยเปลี่ยนเป็นหน้าเหมือน ค่อยมาทักโอเคนะ <laughs> อ่ะและหลังจากนั้นใช้ตัวนี้นะคะเขียนค่ะ Beauty Blogger โป๊ะโป๊ะนะคะแต่งหน้าเนี่ยเหมือนเดิมทุกรอบใช้สีเหมือนเดิมทุกรอบโถ เปลี่ยนแกนจมูกทุกวันเหรอคะมึงอะนะกัดกูเก่งกระเทยไม่เคยพอใจอะไรเลยนะคะอันนี้เราเขียนตรงนี้นะคะอันนี้เนี่ยมันจะเสียอยู่อย่างนึงก็คือว่ามันจะก้านใหญ่นะคะดินสอเชือกดึงเนี่ยก็เขียนไปตัดปากเป็ดให้มันเล็กๆนะคะแล้วก็ใครที่บอกว่า MadamPam คะแต่งหน้าเหมือนกันทุกวันเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะอย่าให้เหมือน ก็พอแล้วค่ะ เอาล่ะวันนี้เราจะย้อมคิ้วให้อ่อนกันนิดนึงนะคะด้วยการใช้อายแชโดว์สีเนื้อ matte นะคะพอคิ้วดำเนี่ยมันก็สวยแหละแต่พอบางทีเนี่ยตามเทรนด์มากเราก็ไม่รอดนะคะถามว่าสวยไม่สวยก็แล้วแต่คนดูนะคะบางทีเนี่ยตามเทรนด์แล้วเราไม่รอดก็คือไม่รอดนะคะพักก่อนแล้วหลายคนบอกว่า MadamPam คะอยากจะแต่งหน้าแต่เพื่อนชอบว่าเพื่อนชอบบูลลี่นะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยเอาตรงๆนะแพมอยากจะให้คิดใหม่ว่าในการแต่งหน้าของเราหนักหัว ไหมหนักหัวมึงไหม <laughs> ใครที่ด่าก็แล้วแต่นะคะก็จริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้หนักหัวใครแต่ที่สำคัญเนี่ยหนักหัวคนทัก <laughs> ถ้าเกิดว่าคุณแต่งแล้วคุณสวยขึ้นคุณมั่นใจมีคนชมขึ้นมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นผู้หญิงที่สวยนั่นคือคุณยิ้มค่ะยิ้ม Thailand of Smile ยิ้มไปอย่างนี้เลยค่ะอ๋อช่วงนี้ใส่แมสค่ะ MadamPam ยิ้มไปก็ไม่เห็น <laughs> โอ้ย แมสเป็นรูปปากยิ้มเลยค่ะท่านผู้ชมขาเอาเป็นว่าตามนั้นก็ได้นะคะคือแพมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจถ้าเรามั่นใจความสวยเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทวีคูณเป็น10เท่าความสวยของเราไม่จำเป็นต้องเอาไปเปรียบเทียบกับใครอุ้ยคนนั้นสวยกว่าอุ้ยคนนี้ดีกว่าบางทีเนี่ยผัวเขาอาจจะยังไม่ดีเท่าผัวเราเลยข้อดีของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะจงคิดใหม่ทำใหม่และจงภูมิใจกับความเป็นตัวเองนะคะให้คุณเนี่ยแต่งหน้าแล้วคุณมั่นใจอยากสวยแบบไหนสวยในแบบของคุณไม่จำเป็นจะต้องสวยเหมือนกันหมดเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยทุกคนก็หลายๆคนก็สวยคล้ายๆกันหมดแล้วนะคะเพราะอะไรคะอ๋อหมอเดียวกันค่ะใครไปหาหมอโทนี่ก็จะสวยเหมือน MadamPam นะคะ <laughs> และหลังจากนั้นนะคะใครก็แล้วแต่ที่บอกว่าทาอายแชโดว์แล้วไม่ค่อยติดปัดแก้มแล้วก็ไม่ค่อยติดนี่เลยค่ะรับอายไลเนอร์อันนี้เนี่ยราคา200กว่าบาทมั้งนะแต่ถามว่ามันดีไหมมันดีนะคะเป็นสีเนื้อ matte แล้วก็ติดทนมากอันนี้สีเบอร์263นะคะสีชื่อว่าอโพไดเหรอช่างแม่งมัน <laughs> ปาดไปเราชอบแบบว่าแต่งหน้าให้มีสีสันนะคะ สันอะไรคะสันดานหรือสันขวานดีทาไปนะคะแล้วถามว่าไปเนี่ยไปวัดเนี่ยไปทำไมกันนะคะ MadamPam ส่วนใหญ่เนี่ยน้องๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ไปทำบุญไปวัดเพราะอะไรคะอ๋อขอผัวค่ะ <laughs> วัดใดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าไม่ขอผัวก็ขอหวยนะคะจะมีอะไรที่เป็นแบบว่า option เสริมอย่างนี้ตลอดเลยนะคะเท่าที่เราสังเกตแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกก็คือตอนนี้เนี่ยหาผัวไม่ได้หาเจ้าอาวาสไปก่อน <laughs> นี่ล่าสุดเนี่ยฟังข่าวเนี่ยเจ้าอาวาสรวยมากนะมีน้องด้วยน้องอะไรก็ไม่บอกแล้วกันนะคะน้องไม่ใช่พี่น้อง <laughs> เอาตรงๆนะช่วงนี้เนี่ยละทางโลกได้ก็ละนะคะแต่ถ้าละไม่ได้ก็สึกออกมาดีกว่านะคะก็ตอนนี้เนี่ยเอาเป็นว่าเดือดร้อนไปทุกหย่อมย่าแล้วจริงๆโควิดอะตักบาตรก็ตักบาตรไม่ได้นะคะไปทำบุญก็ทำบุญไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราจะไปเนี่ย ถ้าช่วงปกติเนี่ยเข้าวัดเนี่ยไปทำบุญเนี่ยอาจจะไม่ได้อะไรแต่ถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยอยากได้เนี่ยน้องต้องเอาไปทั้งตู้บำรุงค่าน้ำค่าไฟ ค่าบูรณปฏิสังขรณ์ค่าอะไรอย่างเงี้ยหลายๆตู้หน่อยน้องถึงจะโอเคนะคะอีดอกไปทำบุญหรือทำบาป <laughs> คิดเอาเองแล้วกันนะคะอะไรหาได้ก็หาอย่าหาทำ <laughs> ฝังลูกนิมิตเหรอไม่ต้องหรอกฝังกูก่อนแหละเอาตอนนี้เนี่ยเอาตังใส่ไหแล้วฝังเก็บไว้นะคะธนาคารก็หวาดเสียวเหลือเกินนะคะ แล้วอันนี้เนี่ยซื้อมาเนี่ย90 บาทหรือ80 บาทไม่รู้กุยคามี่กุยหมอยกุยคาหมอยกุยคามี่อีอ่านอะไรรู้ อย่างนี้เอาเบอร์06เบอร์06ตลับอย่างนี้สีสวยนะคะย้ำว่าถ้าบางทีเนี่ยชมพูอย่างเดียวเลยเนี่ยไม่รอดนะคะวันนี้เนี่ยแต่งหน้าโทนชมพูอมผู้ชายนะคะปัดไปค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเราไปวัดเราจะเปลี่ยนโทนใหม่นะคะเป็นโทนชมพูอมลูกนิมิต <laughs> แล้วก็ต้องมีแบบว่าเจือสีทองนิดนึงด้วยและหลังจากนั้นเนี่ยเรามาใช้เบอร์01นะคะซึ่งเป็นสีเนี่ยที่ซื้อมาแล้วเหมือนไม่ได้ทาเลยนะคะแอปว่าหน้าใส ที่โหนกแก้มพวงแก้มสวยไหมคิดว่าสวยก็สวยคิดว่าไม่สวยก็ไปล้างหน้านะคะแต่ถ้าเกิดว่ากลัวเข้มไปเนี่ยแนะนำค่ะไปไหนแล้วคะ MadamPam อ๋อไปเอาปี๊บคลุมหัวแล้วก็ทำเหมือนกับไก่อบโอ่งอะค่ะโดนความร้อนเดี๋ยวหน้ามันก็ละลายเองนะคะหน้าละลายหมายถึงเครื่องสำอางเหรอคะเปล่าค่ะซิลิโคนที่ฉีดไว้อะค่ะจะไหลลงมานะคะและอันนี้ค่ะเราซื้อมาในราคา139 บาท ยี่ห้ออะไรวะ EG ตัว E กับตัว G ซื้อมาในเพจหนึ่งนะคะเป็นเครื่องสำอางออนไลน์นะคะ139 บาทถามสีสวยไหมใช้ได้ค่ะอันนี้เราทาสีชมพูไปก่อนใช่ปะราคานี้เนี่ยงัดสีนี้ไปสีน้ำตาลแล้วก็เบรนนะคะให้เราดูแบบว่าเป็นคนที่ตาสองชั้นดูสวยดูแพงนะคะแต่งหน้าเหมือนเดิมทุกรอบถ้าใครจะโรยกากเพชรไปวัดก็ได้ค่ะเรื่องของมึงนะคะถ้าใครจะติดขนไก่ไปวัดเนี่ยก็ได้จะทาตาสีฟ้าก็ได้จะทาสีเขียวก็ได้จะเป็นนกแก้วนกขุนทองก็ได้นะคะเอาแบบว่าที่สบายใจเลยถ้ามึงกล้าเดินออกจากบ้านนะคะแล้วถ้าใครเนี่ยมีปัญหาอะไรกับ MadamPam เนี่ยนัดเจอได้กลางสี่แยกไฟแดงนะคะจะลากไปตบโชว์ก็ได้นะคะจะดักตีกันก็ได้นะคะเพราะอะไรคะอ๋อเป็นคอนเทนต์ค่ะ MadamPam ตบนะคะตบ <laughs> ตบกับใครล่ะคะ MadamPam อ๋อพอดีว่าตบกับพวกที่ชอบด่าค่ะ <laughs> แล้วแฟนคลับคะรวบรวมเงินกันคนละบาท2 บาทนะคะประกันตัว MadamPam ออกจากคุกด้วย <laughs> MadamPam ไม่ชอบหาเรื่องใครก่อนค่ะแต่ถ้าหาเรื่องมากูหาเรื่องกลับเลยค่ะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้จริงๆค่ะนอกจากปักหมุดไว้บนสุดแล้วแน่จริงมึงอย่าลบข้อความออกนะคะ ทาไปค่ะหนึ่งงัดเป็นเบ้าอย่างนี้แล้วแล้วพอหลังจากนั้นค่ะโอ้ยมีชีคมีอะไรชีคป๊อปนะคะชีคก็คือแก้มนะคะหลุมแค่นี้นี่ปัดโผล่ปะล่ะ ทาตาค่ะสีเงาเงาทองทองเพื่อความดูแพงนะคะแต่ถามว่าแพงไหม <laughs> ไม่แพงค่ะ ความเงาก็ให้ระดับแบบว่า5เต็ม10ให้ครึ่งเดียวพอนะคะสำหรับเครื่องสำอางอันนี้แต่ถามว่าสวยไหมใช้ได้อยู่ ความสวยแพงนะคะเน้นอย่างเดียวเลยค่ะขอแบบนัวๆฟุ้งๆไม่ต้องตัดขอบอะไรเยอะนะคะอ่ะแค่นี้พอนะ เราก็มาใช้ดินสอเขียนขอบตากันนิดนึงดินสอที่เขาเขียน inliner อะค่ะถามว่า inliner ค่ะ MadamPam ขาบางทีเนี่ยหนูก็เห็นเจ้าอาวาสทาด้วยอ้าว เจ้าอาวาสคะอย่าค่ะเป็นพระไม่ได้เป็นแม่ชีนะคะ <laughs> แถวบ้านมีอยู่คนหนึ่งที่ต่างจังหวัดอ่ะเราใช้ดินสอแบบ เขาเรียกอะไรนะเนื้อนิ่มๆหน่อยนะคะเขียนใต้ตาไปค่ะเบาๆนะคะ เราอยากได้เป็นโทนแบบว่าดำน้ำตาลให้ตาดูโตๆนิดหนึ่งแต่ไม่ต้องเข้มมากนะคะเขียนตั้งแต่หางตาค่ะจนถึงกลางตา อย่างนี้อย่างนี้ เปลือกตาบนด้วยนะคะแล้วถามว่า inliner เนี่ยจำเป็นไหมคะที่จะต้องเขียนทุกคนเอาตรงๆนะสำหรับแพมเนี่ยไม่มีคำว่า inliner เพราะเป็นคนตาชั้นเดียวแล้วมันก็ห้อยลงมานะคะแต่ถ้าใครแบบว่าตาเปิดขึ้นมาอย่างนี้ตาปลิ้นหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอาจจะทำตาแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยตาเนี่ยจะค่อนข้างแบบว่าเนื้อมันตัดหนังไปแล้วแล้วมันก็ขวิดขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยเราสามารถนะคะนี่ทาไปอย่างนี้ขยี้นะคะแต่ถ้าใช้แบบน้ำเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเลอะเทอะนะคะ inliner เนี่ยต้องใช้กับดินสออย่างนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกับผู้ใหญ่นะคะหรือบางคนที่แบบว่าเฮ้ยพออายุมากขึ้นตาก็จะแบบว่าลึกขึ้นเหลือกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบบว่าเห็นเป็น inliner โผล่ขึ้นมาเป็นเส้นขาวๆนะคะกรุณาค่ะเติมด้วยก็ดีนะคะและหลังจากนั้นนะคะเพื่อไม่ให้เข้มจนเกินงามและก็เส้นจะได้ไม่สะดุดนะคะใช้พู่กันอันเล็กที่อยู่ในเซ็ตค่ะอุ้ยจิ้มผิดอัน <laughs> ผิดด้านใช้สีเนื้อ matte นะคะทาทับสีดำไปนะคะตาเราจะได้ฟุ้งแล้วก็จะได้สวยงามเราจะได้ดูแบบว่าเหมือนเนี้ยบอะเหมือนเก่งเหมือนทำเก่งนะคะปัดไปอย่างนี้ MadamPam คะแล้วถ้าฝังลูกนิมิตอะค่ะจริงๆแล้วอะหน้ามันต้องมีโทนทองๆด้วยไหมคะ ไม่อาจจะไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่าในวัดเนี่ยเป็นสถานที่ที่เป็นเขตอภัยทานนะคะถ้าทาสีทองเยอะเกินไปเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราอะค่ะเป็นตัวเงินตัวทอง <laughs> นะคะเล็กน้อยพอค่ะเล็กๆน้อยๆนะคะอ่ะทาไปค่ะสีดำจะได้แบบอ่อนๆนะคะดัดขนตาปัดมาสคาร่าติดขนตาเลยจบนะ หน้ากลมเป็นลูกนิมิตเลยอ่ะและต่อจากนั้นนะคะเราก็ปัดมาสคาร่านะคะอ่ะสำหรับใครเนี่ยที่บอกว่าซื้อมาสคาร่ามาแล้วเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องที่ว่าแบบเลอะเทอะใต้ตามันเปียกมันแฉะนะคะเปิดฝาทิ้งไว้เลยค่ะ1คืนนะคะวิธีที่จะทำให้ขนตาดกดำนะคะปัดมาสคาร่าก่อนค่ะต้องทิ้งไว้ให้หมาดนะคะแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะเอาแป้งฝุ่นเนี่ยทาที่เปลือกตาเนี่ยทาที่ขนตามันจะได้แบบว่าเกาะให้หนาขึ้นนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ขนตาหนาแต่ไม่อยากติดขนตาปลอมนะคะแต่ถ้าใครอยากติดเนี่ยก็ติดถ้าใครไม่อยากติดก็เรื่องของมึงค่ะ <laughs> อ่ะแต้มไปอย่างนี้อ่ะขยี้นะคะแต่งไปเถอะค่ะอย่าได้อายค่ะชีวิตเราเราเลือกเองตอนนี้เนี่ยแพมบอกตรงนะทุกวันนี้เนี่ยคือไม่ได้หวังรวยแค่อยากมีความสุขอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จอยากจะดูแลพ่อแม่อยากจะลบคำสบประมาทนะคะถ้าถามว่าอยากรวยมากไหมไม่อยากรวยมากแต่ขอให้มีกินมีใช้เพราะอะไรรู้ไหมคะลูกก็ไม่มีตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้อยากทำอะไรรีบทำไปเลยค่ะทุกคนขาขอบอกไว้เลยว่าชีวิตคุณเนี่ยมีชีวิตเดียวและสิ่งที่แพมจะย้ำอยู่เสมอว่าตอนนี้เนี่ยแพมอายุ38แพมเนี่ยจะแลดได้จนถึงอายุ 60-70 นะคะพอหลังจากนั้นเนี่ยจะมาแลดไม่ได้แล้วเพราะอะไรคะสังขารไม่เที่ยง <laughs> นะคะแม่นันทาคะถ้าลูกแต่งตัวโป๊แต่งตัว เนี่ยโปรดให้อภัยด้วยนะคะทุกคนนะที่นี้เป็นพยานให้หนูด้วยนะคะและสำหรับตอนนี้นะคะเราซื้ออันนี้มาเนี่ยราคา80 บาทใกล้พังใกล้ชิบหายแล้ว <laughs> พกไปไหนไม่ได้แล้วนะคะก็ยังไม่ทันได้ใช้เลยแกะมาก็ชิบหายหลุดเป็นชิ้นๆหมดแล้วประกอบใหม่ก็ไม่ได้นะคะก็มันอันเล็กๆเดี๋ยวเราใช้สีขาวเนี่ยแต้มหัวตานิดนึงพอดีว่ารอบที่แล้วเนี่ยแพมไปแฟชั่นไอแลนด์แล้วไปเจอคุณพี่ท่านหนึ่งเนี่ยก็เอาตรงๆนะช่วงนี้เขาก็เรียนออนไลน์กันปะพอเรียนออนไลน์เนี่ยคุณแม่ก็ต้องซื้อ iPad ให้คุณลูกซื้อ iPad ให้อะไรนู่นนี่ก็ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะเนาะแล้วบางทีให้ใส่ชุดนักเรียนเรียนอยู่ที่บ้านนะเพื่อความ อะไรมองข้ามได้ก็มองข้ามเถอะค่ะผู้ปกครองเนี่ยจนเหลือแต่กับรอยยิ้มกันแล้วนะคะท่านผู้ชมขาก็เราก็เข้าใจแหละเราก็เลยบอกว่าน้องคะถ้าเกิดว่าแม่เนี่ยซื้อให้เอาใส่ดังนิดนึงจมูกขาวๆจะได้แบบว่าโด่งๆนะถามว่าโด่งไปไหนคะอ๋อเดี๋ยวก็ใส่แมส <laughs> ดูโอเคเราก็เลยบอกน้องเข้าไปว่าน้องคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยหนูต้องใช้ประโยชน์จาก iPad ให้มากกว่านี้นะคะด้วยการแบบว่าเฮ้ย iPad เนี่ยเราไม่ได้ใช้เรียนอย่างเดียวนะคะเราเล่นเกมก็ได้หาผัวก็ได้หาผู้ชายก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ย iPad เนี่ยเป็นได้มากกว่าหนูคิดนะคะ <laughs> แม่บอกโอ้MadamPam ค่ะ <laughs> แต่เราก็ดีใจนะที่คุณแม่แบบว่าน่ารักนะคะที่ว่ารับได้จริงๆเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบว่าเราจริงๆเราควรคุยกับพ่อกับแม่ให้ขำๆนะเพราะว่ามันจะได้แบบว่าโอเคขึ้นนะคะและช่วงที่รอขนตาแห้งนะคะท่านผู้ชมคะเรามาทาลิปสติกอันนี้เนี่ยก็ใช้ของศรีจันทร์เบอร์21นะคะทาไอ เนื้อเนี้ยมันติดทนนะคะด่าก็ไม่หลุดถวายบัวก็ไม่หลุดนะคะ <laughs> เอานอเลือกใช้เอาละกันแต่เดี๋ยวมีเรื่องเล่าอย่างหนึ่งตอนแพมเนี่ยจบม.3 เรียนม.1 2 3เราตั้งใจและตั้งปณิธานไว้ว่าเราอยากจะมากรุงเทพทำยังไงก็ได้ให้มากรุงเทพแต่ถ้าเรียนกศน.หรือว่าเรียนวิทยาลัยการอาชีพเนี่ยก็คือสายอาชีพนั่นเองอ่ะคงไม่ไปไหนไกลอ่ะคงได้ผัวอยู่แถวนั้นคงไม่มีผัวอยู่ที่กรุงเทพถามว่าเพราะอะไรอยากมีผัวเหรออันนั้นละคือหนึ่งปัจจัย <laughs> เดี๋ยวคราวนี้ใจลิปสีส้มนะทาไปก่อนแล้วค่อยทาสีชมพูทับคือตอนนั้นเนี่ยก็คิดอยู่ในใจซึ่งครูเนี่ยไม่ใช่ครูแนะแนวด้วยนะแต่เป็นครูที่ เขาเรียกว่าอะไรอะที่สอนแต่ถามสนิทไหมไม่สนิทแต่สนิทกับพ่อนะคะพ่อคือโก้เฮงนั่นแหละเขาบอกว่าให้แพมไปเรียนอะพื้นฐานอาชีพดีกว่าไปเรียนค้าหกรรมไปเรียนอะไรแบบสายอาชีพไปเลยอะเราบอกไม่ฉันอยากจะมาเรียนกรุงเทพฉันอยากแบบว่าเป็นแบบว่านักศึกษาอักษรศาสตร์จุฬา <laughs> แบบว่านักศึกษาสาวสวยอะไรอย่างนี้ไงดูหนังเยอะดูหนังเยอะ ก็คือดิ้นรนอะคืออยากได้ปริญญาน่ะเรารู้สึกว่าชีวิตเด็กอะมันยังไปต่อได้อะ แล้วดื้อนะทะเลาะกับเดย์หนักมากทะเลาะจนแบบว่าไม่คุยกันอะพอไม่คุยใช้ราฟนะคะเบอร์263ราฟคอสเมติกทาทับไปก็ทะเลาะกับเดย์หนักมากจนเรารู้สึกว่า มันไม่ได้แล้วล่ะเราต้องชี้แจงแล้วทำการแถลงไขเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่เอาเขาจะให้เราเรียนอยู่แต่ที่สุราษฎร์เพราะหนึ่งค่าใช้จ่ายสูงแล้วก็สองเนี่ยกลัวเราดอกทองสาม <laughs> เขาบอกว่าเรียนไปจบปริญญาตรีทำอะไรได้เลยก็กลับมาทำเหล็กดัดเหมือนเดิมนั่นแหละเราก็เลยไม่ยอมแต่ตอนนั้นเนี่ยโคตรโชคดีเลยสิ่งหนึ่งอ่ะที่ได้มากกว่าอาชีพนะคะก็ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆอ่ะเรียนสายตรงตามปริญญาเนี่ยแพมเรียนศิลปกรรมออกแบบประยุกต์ศิลป์อาจจะไปอยู่ตาม organize หรือไปอยู่ตามแบบ ร้านเขาเรียกอะไรอ่ะ ปริ้นภาพ inkjet หรือว่าไปอยู่ตามแบบนิตยสารอะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่สนุกแต่ณปัจจุบันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณเดย์แล้วก็ขอบคุณแม่นันทาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็อาจารย์ฟูกและทุกๆคนที่ช่วยสั่งสอนแพมให้แพมเนี่ยมีวันนี้ยอมตามใจแพมให้แพมแบบว่าผ่านช่วงนั้นน่ะมาได้ด้วยกำลังของตัวเองนะคะเอาติดขนตาก่อนนะคะวันนี้ติดคู่ละ60 บาทพอนะคะซื้อที่ไดโซรุ่นยาวที่สุดหนาที่สุดใหญ่ที่สุด แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยที่เราบอกตรงนี้เพราะอะไรคะการเรียนในรั้วมหาลัยทำให้เราได้รู้ว่าสังคมสำคัญกับชีวิตมากทำให้เราเรียนรู้ว่าใครเนี่ยรักเราใครเกลียดเราใครดูถูกเราอาจารย์คะหลายคนที่ดูถูก MadamPam ไว้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ MadamPam จำได้หมดค่ะ <laughs> หัวเราะหนักกว่าแนนโนอีกนะคะติดขนตาค่ะจบสวยแล้วนะ และหลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้ hair shadow ค่ะแบรนด์อะไรคะแบรนด์ MadamPam มีแล้วนะคะใครอยากซื้อก็ซื้อใครไม่อยากซื้อก็อย่าทักมานะ ถามเยอะบางทีเนี่ยถามอยู่นั่นแหละจะเอาค่ะจะซื้อ10อัน20อัน30อันเดี๋ยวจะเอาไปเมืองนอกเดี๋ยวจะเอาไปแจกเพื่อนเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี้ แต่ไม่โอนนะคะ <laughs> นะคะนะคะนะคะอย่านะคะอย่าให้แม่ต้องวีนเอาเป็นว่าถามได้คุยได้นะคะแต่บางคนเนี่ยกลัวกูไม่ตอบก็เลยแอปว่าซื้อของแต่สุดท้ายพอตอบเสร็จมันก็ไม่ซื้อดังนั้นเนี่ยคุณจะถามอะไรเนี่ยคุณถามมาเลยถามมา MadamPam คะอันนี้เท่าไหร่คะขอรูปขอรายละเอียดอีสัตว์ไม่ใช่มา MadamPam คะแล้วก็หายไปแล้วก็อีก2วันอันนี้เท่าไหร่คะมีแฮชาโดขายไหมคะแล้วก็หายไปอีก2วัน เดือนหนึ่งกูยังขายของไม่ได้เลยดังนั้นเนี่ยอยากถามอะไรถามมาให้จบครบกระบวนความอย่าลำใยนะคะถ้าไม่อยากจะโดนด่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยเริ่มน่ารำคาญเดี๋ยวกูจะด่านะคะอ่ะดูทาปุ๊บเห็นผลปั๊บนะ และที่สำคัญค่ะเรามีวิกสำเร็จรูปตั้งหม้อไว้เรียบร้อยจากลูลูวิกไทยค่ะสั่งนานมากกว่าจะได้เพราะอะไรคะอีคนทำวิกเนี่ยนั่งคุยแต่กับผู้ชายนะคะนั่งแอลแต่กับผู้ชายถามว่าทำให้กูนานไหมนานค่ะสั่งเป็นเดือนค่ะกว่าจะได้นะคะถามร้อนเงินไหมร้อนมากแต่ถามว่ารีบทำให้กูไหมไม่รีบนะคะแม่ลูลูวิกไทยค่ะใครสนใจก็ตามไปหาได้นะ เอาละค่ะก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าไปฝังลูกนิมิต <laughs> สวยแพงด้วยของราคาถูกดูสิคะหัวเนี่ยเอาไปฝังได้เลยนะคะถามว่าทำไมต้องทำผมทรงนี้ก็เอาเป็นว่าเอาให้หัวใหญ่เท่าลูกนิมิตนะคะ <laughs> หัวไม่ใหญ่เท่าลูกนิมิตไม่ได้ค่ะเราไปในฐานะเนี่ยผู้ร่วมงานก็จริงแต่ว่าเอะอะก็ต้องเป็นเจ้าภาพนิดนึงนะคะ <laughs> ฮะ
เดือนนี้ขอให้ลูกช้างมีแต่โชคดีด้วยเถิดสาธุ
<laughs> แต่งหน้าฝังลูกนิมิตเพื่อเป็นสิริมงคลกับเราและผัวนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ <laughs> สรุปไม่รู้กูจะโดนฝังหรือเปล่า <laughs>